สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ ห่างหายจากการถ่าย YouTube ไป นะนานมากนะครับ ก็ไม่มีเวลาครับทำรถเกี่ยวนี่ต้องเกี่ยวข้าวแล้วก็ นะทำลายหน้าที่ครับขับรถด้วย ไปซื้อน้ำมันด้วยกว่าจะเสร็จที่ที่หนึ่งนั่นก็ไม่ใช่ง่ายครับ โอ้ใครขับจวดแทะ ด่วนข้าวล้มครับร้อยห้าสิบคริดินด่วนนะ ด่วนๆเลยครับโอ้โหจัดอะรถใหญ่เงี้ย รถเล็กอย่างผมเนี่ยเจอไอ้ข้าวล้มนี่ เสียงนี่อู้เลยนะ ร้อยห้านี่ยังอยู่เลยยังเงียบ ก็ไปไปแล้วดูการแล้วครับเกือบหมดแล้ว แล้วอีกไม่นานนะ เมื่อวานก็ไปเกี่ยวอยู่แถวเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะฮะ แกให้ช่วยเกี่ยวอยู่ผมย้ายรถออกก่อนนะ <laughs> แกให้ช่วยเกี่ยวตอนดึกนะครับโอ้รถคันใหญ่กับรถคันเล็กนี่ถ้าลงลงคนละนาได้ครับ เลยไปเกี่ยวของพ่อดีกว่าครับย้ายออกเมื่อคืน ปีนี้นี่รถใหญ่ไม่มาครับ รถนี่นี่รถเล็กนี่เดินกินเรียบเลย น่าจะสีคริสนั่งอยู่นู่นน่ะสีคริสดินด่วนน่ะ เม่นวะน่าจะเม่นน่ะ เนี่ยของผมเกี่ยวอยู่นี่ครับ ของตะเจาะนะของตะเจาะนี่สามสิบกว่าไร่ครับ พึ่งมาลงนะครับเมื่อเช้าลงไปแล้วสิบเจ็ดไร่หรือเปล่านะ เราเรานั่นแหละ โอ้โหจัดเลยพี่ใครขับเนาะไม่มองไม่เห็นเลย เมื่อกี้นี่ไม่ไม่รู้พลาดท่ายังไงนะสิคิดนี่ถ้าอันนี้นะ